สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Fin Fun ซีรีย์อีกแล้วนะคะ คลิปนี้แอดก็มีหนังวายสั้นจากทางไต้หวันมาแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักกันค่ะ นั่นก็คือเรื่อง The Immeasurable เรื่องนี้เป็นหนังวายสั้นสัญชาติไต้หวันนะคะ ความยาวประมาณ 27 นาทีออกฉายในปี 2021 ค่ะ ก่อนอื่นแอดต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าเรื่องนี้นะคะน่าดูมากๆ พล็อตเรื่องนี้คือน่าสนใจสุดๆ เป็นเรื่องราวของนักศึกษามหาวิทยาลัยกับตำรวจนะคะ และเรื่องนี้นะคะพระนายงานดีมากๆ ถึงจะมีดราม่าปนๆไปบ้าง แต่โดยรวมแล้วจบดี happy ending สุดๆเลยล่ะค่ะ เป็นเรื่องราวของเสี่ยวเซียง นักศึกษามหาวิทยาลัยที่บังเอิญไปเจอกับวิกพระเอกของเรื่องที่เป็นตำรวจนอกเครื่องแบบ ตอนที่เล่นบาสเกตบอลด้วยกัน ซึ่งในระหว่างที่ทั้งคู่นะคะกำลังเล่นบาสเกตบอลอยู่นั้น เสี่ยวเซียงก็ได้รับบาดเจ็บที่ข้อเท้า วิกก็เลยอาสาทำแผลให้ทำให้เสี่ยวเซียงอะค่ะ รับรู้ถึงความอ่อนโยนและการดูแลเอาใจใส่ของวิก และนั่นก็เป็นความประทับใจแรกที่เสี่ยวเซียงมีต่อเขาค่ะ ทั้งคู่ก็พัฒนาความสัมพันธ์กันมาเรื่อยๆ แล้วทั้งคู่ก็รักกัน และในที่สุดทั้งคู่ก็มีความสัมพันธ์กันแบบลึกซึ้ง จนกระทั่งวันหนึ่ง เสี่ยวเซียงก็ได้เปิดใจขอวิกคบกันเป็นแฟน แต่อีกฝ่ายกลับเลี่ยงที่จะไม่ตอบคำถาม แต่ถึงอย่างนั้นวิกก็ชัดเจนกับเสี่ยวเซียงมาโดยตลอดค่ะ เขายังคงมาหาและใช้เวลาอยู่กับเสี่ยวเซียงทุกๆวันตามปกติ แถมตัวเขาเองก็ยังพาเสี่ยวเซียงไปเจอกับป้า คนที่เลี้ยงดูเขามาตั้งแต่ยังเด็ก แถมป้าของวิกก็ยังชอบเสี่ยวเซียงมากอีกด้วย ความสัมพันธ์ของทั้งคู่ก็ดูเหมือนจะเรียบง่ายและราบรื่นดีใช่ไหมล่ะคะ แต่มันไม่ง่ายขนาดนั้นค่ะ เพราะว่าวันหนึ่งเสี่ยวเซียงได้ฟังข่าวการประท้วงระหว่างนักศึกษาและตำรวจ ซึ่งเสี่ยวเซียงเองนะคะ ก็ได้ร่วมมือกันกับเพื่อนของเขา เพื่อที่จะเตรียมข้อมูลเพื่อไปประท้วงในครั้งต่อไป เมื่อวิกเห็นดังนั้นนะคะ เขาก็ได้เบี่ยงเบนความสนใจจากเสี่ยวเซียง โดยการพาเขามาเต้นรำด้วยกันทำให้เสี่ยวเซียงอะค่ะต้องวางโน้ตบุ๊กและใช้เวลาอยู่กับวิกจนลืมอัปเดตข่าวคราวกับพวกเพื่อนๆของเขา แต่แล้ววันหนึ่งในขณะที่วิกกำลังพาเสี่ยวเซียงมาทานข้าวด้วยกันข้างนอก พวกเพื่อนๆของเสี่ยวเซียงก็ได้เข้ามาทักทายเขาพร้อมกับอัปเดตข่าวคราวเรื่องการชุมนุมที่พวกเขาจะจัดขึ้นในเร็วๆนี้ แถมพวกเพื่อนๆของเสี่ยวเซียงก็ยังชวนให้วิกมาร่วมการชุมนุมเดียวกันกับพวกเขาอีกด้วย เมื่อวิกได้ยินแบบนั้นเขาถึงกับพูดไม่ออกกันเลยทีเดียว และเมื่อเสี่ยวเซียงเห็นว่าสถานการณ์เริ่มตึงเครียด เขาจึงบอกกับเพื่อนๆของพวกเขาว่าให้กลับไปก่อน แล้วเดี๋ยวค่อยคุยเรื่องนี้กันทีหลัง จากนั้นเสี่ยวเซียงก็ยื่นมือของเขาไปจับที่ต้นขาของวิกเพื่อให้เขาสงบสติตัวเองลง แต่วิกเลือกที่จะเดินออกมาจากที่นั่น เสี่ยวเซียงจึงรีบตามเขาไปทันทีพร้อมกับบอกวิกว่า อย่าไปสนใจสิ่งที่พวกเพื่อนๆของเขาพูดกันเลยนะ เมื่อวิกได้ยินแบบนั้น เขาจึงเลือกที่จะไม่ตอบ แล้วดึงเสี่ยวเซียงเข้ามาจูบแทน และเมื่อทั้งคู่ไปถึงที่ห้อง วิกก็ได้บอกกับเสี่ยวเซียงว่า เขาไม่เข้าใจว่าทำไมเสี่ยวเซียงถึงต้องสนใจการประท้วงทั้งวันทั้งคืนด้วย แถมเขายังแนะนำเสี่ยวเซียงอีกว่า สิ่งที่เขาควรจะสนใจมากที่สุดในตอนนี้นั่นก็คือ ควรจะตั้งใจเรียนให้จบ และเขาก็ไม่อยากให้เสี่ยวเซียงไปเจอกับความรุนแรงในการชุมนุมครั้งนี้ด้วย ซึ่งสิ่งที่เสี่ยวเซียงกำลังทำอยู่ตอนนี้อะค่ะ ทางบ้านของเขาก็ไม่ได้เห็นดีเห็นงามกับเขาด้วยหรอกนะคะ และพ่อของเขาก็ยังโทรมาต่อว่าเขาอยู่บ่อยครั้ง แต่ทุกครั้งเสี่ยวเซียงก็เลี่ยงที่จะไม่ฟัง และยังคงยึดมั่นที่จะทำตามอุดมการณ์ของเขาต่อไป จนวิกต้องใช้วิธีเบี่ยงเบนความสนใจจากเสี่ยวเซียง หากเพื่อนๆคนไหนสงสัยว่าวิกใช้วิธีไหนเบี่ยงเบนความสนใจจากเสี่ยวเซียงนะคะ ก็ต้องตามไปดูเรื่องนี้กันเต็มๆนะคะ จะรู้ว่าวิธีที่เขาใช้นั้นเพจเอามากๆ ในเวลาต่อมาวิกก็ได้บอกกับเสี่ยวเซียงว่าเขาอยากเก็บเงินให้ได้มากกว่านี้ เพื่อที่จะทำให้ชีวิตของป้าที่ดูแลเขามาตั้งแต่ยังเด็กสบายยิ่งขึ้น และเขาก็หวังที่จะใช้ชีวิตอยู่กับคนรักอย่างมีความสุขก็เพียงพอแล้ว เขาจึงขอร้องให้เสี่ยวเซียงอย่าไปประท้วงอีก แต่เสี่ยวเซียงก็เลือกที่จะไม่ฟังจนทั้งคู่ทะเลาะกันอย่างหนัก วิกจึงได้บอกกับเขาว่าฉันจะทำเป็นไม่ได้ยินสิ่งที่นายพูดก็แล้วกัน แล้วเขาก็ลุกหนีไป จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ ก็ทำให้วิกกดดันเป็นอย่างมาก และอัดอั้นตันใจจนเขาต้องไปปรึกษากับป้าที่เลี้ยงดูเขามาตั้งแต่ยังเด็กว่าเขาดูเป็นตัวประหลาดไหม เพราะเขาไม่เข้าใจสิ่งที่คนอื่นกำลังคิดอยู่ คือความหมายของวิกอะค่ะ แอดเข้าใจว่าเขาไม่เข้าใจว่าทำไมเสี่ยวเซียงถึงต้องไปประท้วง ทั้งๆที่มันอันตรายมาก ป้าของเขาจึงตอบเขากลับมาว่า ตอนที่เธอมาเปิดร้านบะหมี่อยู่ที่นี่ใหม่ๆ คนแถวนี้ก็มองว่าเธอเป็นตัวประหลาด แต่เมื่อเวลาผ่านไปคนแถวนี้ก็กลายเป็นพี่น้องกันจนถึงทุกวันนี้ เมื่อวิกได้ยินแบบนั้นเขาก็น้ำตาคลอทันที จากสิ่งที่ป้าของวิกพูดนะคะ แอดก็เข้าใจว่าเธอน่าจะหมายความประมาณว่าวิกน่าจะต้องให้เวลากับตัวเองให้มากกว่านี้ เพื่อเข้าใจสิ่งที่เสี่ยวเซียงกำลังทำอยู่ ซึ่งต่อจากนี้เวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์เองค่ะว่า พวกเขาทั้งสองคนจะสามารถก้าวผ่านอุปสรรคระหว่างความรักและหน้าที่ไปด้วยกันได้ไหม และสุดท้ายสิ่งที่วิกกลัวมาตลอดก็ได้มาถึง เพราะในวันที่เสี่ยวเซียงกับพวกเพื่อนๆของเขาออกไปประท้วง วิกก็ได้รับคำสั่งจากหัวหน้าของเขาว่า ให้เขาลงไปสกัดการชุมนุมประท้วงของพวกนักศึกษาที่ประท้วงอยู่ในตอนนี้ ซึ่งนั่นก็คือกลุ่มของเสี่ยวเซียงนั่นเองค่ะ ซึ่งวิกก็ได้พยายามส่งข้อความไปขอร้องให้เสี่ยวเซียงอย่าออกไปร่วมการชุมนุมกับพวกเขาเลย มันอันตรายมาก แต่เสี่ยวเซียงก็ไม่ฟังและเลือกที่จะไปเข้าร่วมการชุมนุมในครั้งนี้ เมื่อไปถึงที่นั่น เสี่ยวเซียงกับพวกเพื่อนๆก็พยายามฝ่าด่านตำรวจที่สกัดกั้นพวกเขาอยู่ จนกระทั่งเขาได้พบกับตำรวจนายหนึ่ง ที่กำลังยืนขวางทางเขาอยู่ ซึ่งนั่นก็คือวิกนั่นเองค่ะ เมื่อทั้งคู่ได้เผชิญหน้ากัน ก็ทำให้เสี่ยวเซียงอะค่ะช็อกจนพูดไม่ออกเลยทีเดียว และนั่นก็ทำให้เสี่ยวเซียงได้รู้ความจริงว่าทำไมวิกถึงต้องพยายามขัดขวางไม่ให้เขาเข้าร่วมการประท้วง เพราะจริงๆแล้วตัววิกเองก็ไม่อยากทำร้ายเสี่ยวเซียงกับพวกเพื่อนๆนั่นเองค่ะ ถ้าใครได้ดูฉากนี้นะคะแอดจะบอกว่านักแสดงทั้งสองคนนะคะแสดงออกมาได้ดีมากๆ เป็นซีนอารมณ์ที่บีบคั้นหัวใจแอดได้ดีที่สุด เพราะอีกฝ่ายหนึ่งพยายามตะโกนสิ่งที่เขาต้องการที่จะทำ แต่อีกฝ่ายหนึ่งกลับตอบกลับเขามาว่าฉันไม่ได้ยิน ฉันไม่ได้ยินอะไรทั้งนั้น คือจริงๆซีนนี้ค่ะแอดคิดว่าตัวพระนายเองต่างฝ่ายต่างเจ็บนะคะ ต่างฝ่ายต่างพูดไม่ออก ด้วยสถานการณ์และบริบทที่กดดันพวกเขาเอามากๆอะค่ะ จึงทำให้พวกเขาทั้งสองคนนะคะไม่รู้จะทำยังไง และคงไม่มีคำไหนอะค่ะดีไปกว่าคำพูดที่ว่าฉันไม่ได้ยินสิ่งที่นายพูดแล้ว แต่ถึงแม้ตัวหนังนะคะจะมีดราม่าเล็กน้อยตอนท้าย แต่สุดท้ายแล้วหลังจากที่การประท้วงครั้งนี้ได้จบลงนะคะ ตัวผู้กำกับเองอะค่ะก็พยายามจะสื่อให้คนดูได้รู้ว่า ถึงแม้ว่าพวกเขาทั้งสองคนนะคะ จะอยู่คนละฝ่ายกัน ต่างคนต่างทำหน้าที่ของกันและกัน แต่สุดท้ายแล้วทั้งคู่ก็ได้กลับมารักกัน และกลับมาใช้ชีวิตด้วยกันตามเดิม โดยที่ตัววิกเองอะค่ะ ก็หวังว่าเวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์ให้เขาอะค่ะ เข้าใจในตัวเสี่ยวเซียงในสักวันหนึ่ง และนี่ก็คือหนังวายสั้นจากสัญชาติไต้หวันที่แอดนำมาแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักกันในวันนี้ค่ะ ส่วนซับอิงนะคะ ทุกคนหาดูได้ที่ YouTube กันได้เลยนะคะ ส่วนซับไทยหาดูได้ที่แอปกากาโอลาลากันได้เลยค่ะ และหากใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า